เกมครับ
ด้านนี้
ถ้าเล่นเกมบอกพี่นะถ้าเล่นเกมอะ
สามารถใช้คอมพิวเตอร์ศึกษาคอมพิวเตอร์นะครับ ไปสอน ได้ใช่ไหม ใช่นะครับ เราก็ใช้ในชีวิตประจำวันได้เนาะ
คิดว่าได้
ครับ เชิญแนะนำตัวชื่อเล่นครับ
พี่จอบครับ
ชื่อเล่นชื่อจ๊อบ
เอามือ
เอา
ใส่เอวครับใส่เอว
เนี่ยครับ
จอจาน
ตัวเอง
เนี่ยครับ
อะจอจานยังไง
ใส่เอวครับใส่เอว
เอ็มทำใหม่ดิเอ็มทำใหม่
จอจานอย่างเงี้ย จอจานอะจอจานจ๊อบ
ทำให้พ่อดูดิ
ผู้ชาย
เออ
ครับ
ตัวภาษาอังกฤษดิ
ผู้ชายอย่างนี้ส่วนผู้หญิง
เอวครับมือเท้าเอว
อย่างนี้ครับ
ขาเริ่ม
จอจาน
ดูด้วยครับพี่ดูด้วยว่าเขียนถูกหรือเปล่า
จอจานจอจานยังไงเนี่ย
อะไรครับ เดี๋ยวเราบอกเลยอันนี้จอจานอันนี้นะ
บอกเขาดิเอาแนวไหน
จอจานก่อนนะจอจาน
เดี๋ยวจะอัน
จอจาน
เออ
ตัวตะว่า
หางยาวๆหน่อย
เอาท่าเอาท่า
โอ้อ่านกลมดีเนาะบอใบไม้ครับบอใบไม้
เสียงเพลงของมึงมี
ไม่มีเพลงครับ
นี่
เออ
ไม่มีเพลงประกอบใช่ไหมครับ
มือกลอง
ต่อไปครับแซมน้องแซม
ครับสวัสดีครับผมชื่อนายพลพลมูลเวียงครับผม
ครับ ครับ
มีมวนเทปป่ะครับ
มาจากไหนครับ
ที่เปิดเพลงในรถคันนี้
มาจากชุมแพครับ
ชุมแพ
หลานยาย
ขี่รถอะไรมารถส่วนตัวไหมครับ
โอ้ไก่มวนไอ้กอน่ะรุ่น
รถส่วนตัวมาทางแก้งคอเลยใช่ไหมครับ
ไม่เกี่ยว ยันอยู่
เมื่อวานก็ผ่านแก้งคอครับมาส่งครูที่
ขอกุญแจรถแท็กซี่เปิดเพลงรถคันนี้เลยวะ
บ้านอะไรบ้านหนองว่าหนองยาขาว
กูบ่มีเพลง
ชื่อจริงครับ
โอ้โห
สมพลครับผม
บักโคตร
สมพล
มูลเวียงครับ
นามสกุล
มูลเวียงครับ
อะไรครับเอ็มทำอย่างนี้หมายความว่ายังไงทำไมไปคิด
เฮ้ยทำไมท้าเป้แต่ผู้ชายอะ
เอาอย่าไล่ทีละคน
เออ เออ
ถามความรู้สึกของตัวเอง ทำไมถึงอยากมาเรียนเป็นครูครับ
ก็
ถูกบังคับมาโอ้ชอบ ชอบนะครับชอบ เอาซ้อมไว้ก่อนก็ได้ครับ ชอบนะครับชอบครู การแต่งตัวก็ ทางเราก็ไม่ เฉพาะเจาะจงอะไรแต่ส่วนมากจะไม่แต่งแบบผู้ชายนะครับ
ถ้าจะแต่งแบบนี้ก็ได้นะครับ
แต่วันนี้ปกติพิเศษรายงานตัวชื่อเล่นครับ มือสเอล อย่างนี้ครับอย่างนี้ผู้ชายอย่างนี้ครับผู้หญิงอย่างนี้ครับ ครับ แซมสเล หมอจึง
โอ
เอ้
้
ย
เอวดี
อุ้ยอุ้ย
เอ้
อุ้ย
ยสองแอร์แล้ว
เออ
ซอโซ่ซอโซ่
ซอโซ่ซอโซ่ซอโซ่
อุ้ยรู้ซิปหรือเปล่าเนี่ย
โอ้มีวัดพร้อมวัดพร้อม
มอม้ามอม้า น้องแซมน้องแซมครับน้องแซมเสร็จแล้ว
เออ ผ่านไหมครับชื่อแซม
มีสมุดมาไหมครับ
เดา
สมุดเดี๋ยวให้เราผูกแขนก่อนนะ ต่อไปครับ ชื่อ
ชื่อนางสาวอรนุช บุญศรี ชื่อเล่นชื่อฝ้าย
ฝ้ายมาจากไหนครับ หนองบัวแดงอยู่ตำบลอะไรครับ
บ้านเจ้าแล้วนะ
คูเมือง
อ๋ออ่ะเออทางเดียวกันอ่ะ
ครับหนองบัวแดงเหมือนกัน อันนี้ก็หนองบัวแดงนั่นก็หนองบัวแดงหนองบัวแดงเยอะแยะเลยครับ แล้วมารถยังไงครับลูก มอไซค์ อ๋อพักมาวันศุกร์ตอนเย็นใช่ไหมครับ แล้วก็กลับ
วันอาทิตย์
ทำงานอยู่หรือเปล่าครับ ไม่ได้ทำ แล้ว ทำไมถึงมาเรียนกศปช
จันทร์ถึงศุกร์ต้องทำงานช่วยแม่ที่บ้าน
อ๋อมีงานมีภาระเดี๋ยวที่บ้านนะครับ อ่ะ ป้าย รายงานตัวครับ มือ เอล ฝอฝาฝอฝาหัวกลมๆ
เออ
โอ้หางยาวครับหางยาวไม่โทรครับไม่โทร
อู้
โอ้ไม่โทรก็อยู่สูงนะครับสระอา ต่อไปครับ ยอยักษ์ อ๋อเขี้ยวใหญ่จริงๆนะครับ
เอาละ
ครับผ่านนะครับ ผ่านไหม โอ้
โอ้ครับอ่าครับขอเป็น
เอ็ม ใจเย็นเบาๆหน่อยก็ได้ อันนี้ก็มีน่ะ ต่อไปครับ
สวัสดีค่ะชื่อเบญญาภาผลไทยสงฆ์ค่ะ
ครับ
ชื่อเล่นชื่อแป้งค่ะ
มา แป้งมาจากไหนครับ
มาจากอำเภอชุมพวง
ชุมพวง
มาด้วย เออโอจุมเบอร์เนาะ
โคราชอีกแล้วนะครับ ขี่รถส่วนตัวมาหรือ มากับ
โดยสาร
มากับพี่ค่ะ
พี่พี่ก็เรียนอยู่นี่ใช่ไหมครับ หรือยังไง
ไม่ค่ะ พี่ทำงานแล้วค่ะ
ทำงานแล้ว แล้วก็ มาเสาร์อาทิตย์มาพักอยู่ที่นี่เลยใช่ไหมครับ หรือไปกับ
ค่ะ
พัก รายงานตัวครับ สระแอ
รถตู้เสียงดังไหม
มาละมาละเครื่องเสียงรถเรามาละ
โอ้
ฟอฟ้า
ไมโท เงา ครับ เสร็จแล้ว ผ่านไหม โอ้ย
อ
ผ่านอย่างเดียวเนาะ
ืมผู้หญิงนี่ผ่านจริง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรศิริรัตน์เฮียงโฮ
อะไรนะครับ
นางสาวพรศิริรัตน์เฮียงโฮ
เฮียโฮม มาจาก
มาจากบำเหน็จนรงค์
ๆเอาหนุ่มบำเหน็จเอา
บำเหน็จรงค์ บำเหน็จวันนี้บำเหน็จไม่มาครับวันนี้บำเหน็จติดภารกิจ
บอดี้บุม อืมอืม
โอ้จังสีนะแม่ เรียนจบ สาขาวิทย์คณิตใช่ไหมครับ
เฮ้ยเอาสัมภาษณ์ไม่รู้เรื่องไง
เบาๆก่อน
ทุกคนวิทย์คณิตบทนะครับ ก็คือมีใครเรียน ศิลปะนาฏศิลป์มาไหมครับ มีอะไรความสามารถเพิ่มเติมไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีโอ้ไม่มียังหาจุดยืนหาตัวเองยังไม่พบเท่าไหร่ เออ อ่ะ เอื้อ รายงานตัว เอามือเสียเอวอาครับ
ชื่อแป้งครับชื่อแป้งใช่ไหมครับ
เอื้อ
เอื้อ
เอื้อนู่นแปลงนะ
แป้งโอ้
สระเอสระเอโอ้สระเอตัวใหญ่ๆเอา
ไอ้โอ้โห
<laughs> สระเอตัวใหญ่เอื้อ
โอ้
อ่าเอาอ้าว
โห
โอ้อ่า สระอือ
อะดึกอะดึก
โอ้ติดตรงที่หัวไม่เลยหดเลยนะ
ไม่โทร
เออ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 
เออ
เออ นะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณัฐวุฒิโตชื่อเล่นชื่อนุชค่ะ
นุชนะครับมาจาก
มาจากบัวใหญ่ค่ะ
บัวใหญ่
เฮ้ย
อยู่ที่ไหนอะเราอะ
บัวลายครับ
บัวได้เหรอคนละ
ไม่อยู่โบราณ
อ่าครับ
มารถอะไร <laughs> อะไรกัน
ก็รถกระบะเออ
รถกระบะ แล้วเดินทางยังไงครับ
รถค่ะ
รถกระบะ
รถเก๋ง
รถเก๋ง มามีใครมีเพื่อนมาเรียนด้วยไหมครับ
ไม่ค่ะ มาคนเดียว
ใจรักเนาะครับ อ่า มีอะไรทำงาน
ทำแล้วค่ะ
แล้วอยู่ที่
ทำงานที่โรงเรียนค่ะ
โรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนเป็น
เป็นเจ้าหน้าที่ธุรการค่ะ แล้วก็สอนคอมพิวเตอร์ค่ะ
เอกชน เอกชนหรือเปล่า
เอกชนค่ะโรงเรียนบัวใหญ่วิทยาค่ะ
วัน
ววค่ะ
ครับครับ
เออก็ เออรู้อยู่
แล้วก็
ก็จบจากที่นั่นแหละ เออ หาต่อครับ
มีอะไรจะถามไหมคะ ถ้าไม่ถามหนูจะได้ทำ
ไอ้
น้องก็พร้อมที่จะทำแล้ว
น้องเขาจะทำแล้ว
อ่ะ พี่สุธี
อะไรนะคะ
เชิญรายงานตัวเลยครับ
ถ้าหนูทำนอนหนูไม่เป็นอ่ะ พี่จะทำให้หนูดูไหมคะ
เอา
เอาได้ครับ
ค่ะ
โอ้ยไม่ใช่
เอานอนหนูเอา
เอ็มเอ็ม
เออ
ป๊อปป๊อปน้อหนู
นอนหนูเฮ้ย
ครับ
เอ้ยทำหน่อยเอ้ยโอ้มาก็มาช้าอ๋อ
บัดแนวนึงน่ะเจ้าดีครับ
โอ้
เอาเอวไว้นี่หน่อยด้วย
คนไหนปากกาบ่ออกเอาหัวไหม
โอ้แนวนู้นเลยหางอ่ะ
แล้วหนูคือยัยเลยวะ
ถ้าหนูนะจินตนาการเอาทำไม่เป็นหรอก
ครับ
แล้วก็สระอุดชอช้าง
หางยาวหางยาวหางยาว
เออ
อ่ะต่อไปครับ ต่อ ครับ
ค่ะ
มาจาก
คอนสวรรค์นะครับคอนสวรรค์อยู่ตำบลไหนครับ หนองขามบ้านหนองขามเลยหรือเปล่าครับ อ๋อครับ ฟังนี่ครับ ฟังอย่างอะไรที่ชื่อนี่ไปนี่มันต้องถามจะเป็นบ้านของพอ ได้ทำงานอะไรนะครับ มาเรียน สมัครใจมาเรียนไหมครับ หรือถูกบังคับมา
หรือ
เอาตั้งใจเราต้องตั้งใจแจ้งมาครับมาเรียน
เรียนเสาร์อาทิตย์สนุก
ถ้าส่วนมากกิจกรรมเราจะไม่ได้ค่อยทำเหมือนภาคปกตินะครับ กิจกรรมของเราจะมีน้อยมาก ปีนี้อาจจะมีเป็นกีฬา ร่วมกีฬาสีกีฬากลุ่มนะครับ ภายในมหาลัย ทุกปีจะไม่มีนะครับ ปีนี้อาจจะมีร่วมด้วยนะครับ น้องต่อครับรายงานตัวนะครับ มือแต่เอว
อ่ะ
ต่อเต่า
โอ้มี
โอ้เบีย
warm ด้วยมี warm โอ้ตึกตึกโอ้
ต่อเต่าแข็งแรงครับต่อเต่าแข็งแรงมากพระเอกครับออ่าง
<laughs>
โอ้ออ่างตัวไม่แพ้กันนะครับกับน้องเอื้อนะครับ
เออ
ตัวใหญ่มือแข็ง
ไม่ได้วันนี้มัน
ต่อไปครับ
สวัสดีครับผมชื่อนเรศอยู่หลงมาจากอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นครับ
ขอนแก่นนะครับอุ้ยขอนแก่น
ขอนแก่นเหรอ
ขอนแก่น
อยู่แถวไหน
ข้างแนวครับ ทางอำเภอ
บ้านผ่านนะ
ความสามารถพิเศษผม เล่นบีบอยกีฬาเอฟเฟก
โอ้บีบอย
มาโชว์บีบอยดูหน่อยดิ
บีบอยมันต้องพื้นที่เรียบ
พื้นเรียบใช่อันนี้อันตรายอันนี้อันตราย
มันไม่ได้ไม่ได้มันอันตรายอันตราย
ครับ
เดี๋ยวได้โชว์หน่อยครับ เออ
อ้าวเอาเลยเอาเลย
เอ้ย
มีความสามารถนะครับ ความสามารถพิเศษนะครับ ที่เราจะสนับสนุนเรื่องนี้
คืออย่างครับคืออย่างครับบีบอยครับผม
บีบอยบีบอยบีบอย
โอ้
นี่อ่ะเอ้ยเอ้ย
ย
นี่เขาเรียกว่าท่าอะไรครับ
เอ้ย
แปรครับโทมัส
โอ้ใช่ อันนี้ก็เคยทำดูแต่ทำไม่ได้ครับ
ไอ้ที่เฮ็ดได้ป่ะ
ไอ้ที่ชนนะ
นี่นะครับ ความสามารถพิเศษนะครับความสามารถพิเศษ ต่อไปครับรายการตัวครับ ชื่อเล่นครับ ชื่อเล่นให้เพื่อนถือน้ำ ต่อเต่านะครับ ต่อเต่าโอ้น่ารักมากครับต่อเต่า โชว์ออ่าง ลักษณะท่าทางจะแข็งแรงนิดนึงนะครับ จะไม่อ่อนช้อยเหมือนผู้หญิงนะครับเพราะเป็น นักกีฬา บีบอยนะครับ ต่อไปครับ ต่อไปก็คือ พวกเรามีสมุดกันทุกท่านนะครับทุกคน ก่อนจะได้ลายเซ็นแล้วก็มีการ ต้อนรับผูกแขนนะครับเรียกขวัญกำลังใจให้พวกเราตั้งใจเรียนนะครับ ตั้งใจเรียนกันทุกคนนะครับ ถ้าไม่เข้าใจเนื้อหาเรื่องอะไรก็ปรึกษาพี่ทุกคนได้นะครับ
ลดเสียงอีกนี่ก็ยังดีนะ ต๊อบต๊อบลดเสียงอีกหน่อย
เหมือนที่อาจารย์ว่าไม่เกินรายวิชาเราจะไม่ตรงกันแต่เนื้อหาจะตรงกันนะครับ
เบาๆหน่อย
เพื่อเราจะได้นำไปพัฒนาไปสอน ลูกๆหลานๆของเรานะครับ ให้ เป็นอนาคตของชาตินะครับ พวกเราก็เป็นถือตัวแทนที่เป็น แนะนำให้ อนาคตของเยาวชนของเรานะครับ ไปในทิศทางที่ ดีขึ้นนะครับ ต่อไปครับต่อไป ขยับเข้ามาครับตามสบายครับวางของอะไรก็ได้ครับจะนั่งหรือจะยืนตรงไหนก็ได้นะครับ
<laughs>
ตามสบายนะครับตามสบาย
ถ้าน้องเขานอน
ครับครับ
รับสินรับพร
ใครยังไม่มีใครยังไม่มีใช้ไม่ได้ครับ
รุ่นพี่ครับรุ่นพี่ครับผูกแขนหน่อยครับรุ่นพี่ครับ
ครับเรียนเชิญ
ไม่ได้ครับ
เฮีย
ไม่เงี้ยหรอยืมรถ